แดงจันทบุรีตา และท่านนาวาเอกสุข
พลตำรวจโทพิทักษ์ จารุสมบัติ ประธานที่ปรึกษา
วัดรัตนารามพระอารามหลวง ที่ได้เรียน รานามุนวัดรามพระอารามหลวง พระครูโสพลอัญเชิญไทยเทวราชสุราริศอันสถิตในอมรแมนรัฐเป็นตัตบรติสรณะสัจจักรวาลนี้และจักรวาลอื่นคุณกนปตาสัพการฐานสมาคมมุนิวรวจนังโตตุมัคคังเป็นธรรมาที่เมตนประกอบสัจพรหมุโน พุทธังรัตนานังธรรมขอรัตนาหลวงปู่ทวดหลวงพ่อโอภาสเปิดบารมีประทานพรให้กับท่านมากราบไหว้สักการะบูชาณสถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะ ร่วมกับ พระเทพ ถวายทั้งสี่ที่ได้ลงฐานะเป็นผู้ให้มั่นคงที่ได้ลงอาคารบ้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายคุณบิดามารดาปู่ตายายครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการ
สระนังกัจฉามิ
ตติ
ปานาติปาตา เว
อทินนาทานาเว
รามานีสิกขาปะทังยะมัชฌะปมาทฐานา
ทอดวางขวาง เจริญพรเชิญ
กวะอนวันจากาเรนะธรรมาสวนจาสตาสมนานา
เวนะวิกัจจันโตปัสสวานโม
ปุจาจะปุชนียานา
ติทันตาสันติเกยังมุนิลวัจนังสาทโวเม